สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามก็พาพี่พาน้องเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาดามสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดไข่เจียวกระเทียมป่าจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็ต้องล้างแล้วก็เอาล้างใบกระเทียม เอามาหั่น เอามาหั่นซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ เด้อมื้อนี้ โอ้ มีอีหยังสิอวดพร้อม อันนี้เนาะ กวางตุ้งฝรั่ง กวางตุ้งฝรั่งหรือว่าคะน้าฝรั่งนี่จ้ะพี่น้อง เอามาดอง เอามาผัดน้ำมันหอย เอามาดองเป็นผักดองนี่ก็ได้จ้ะพี่น้อง กำลังแซ่บ กำลังส้มพอดีเลยจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวมาเฮ็ดพริกป่นจิ้ม เปรี้ยว แซ่บ มาจ้ะมา หิวข้าวแล้ว หิวข้าว เลิกงานมาหิวข้าว คิดฮอดแต่เมืองไทย คันเป็นเมืองไทยเนาะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ บ่มายืนเฮ็ดเด้อ ไปซื้อเอาจ้ะ ไปซื้อเอา แต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีบ่อนซื้อพี่น้อง มันบ่มีบ่อนซื้อ ใส่กำหนึ่ง สิได้ออกไปเก็บอีกอยู่ บ่แน่เด้อ มื้ออื่นข้อยสิเข้าป่าไป สิไปเก็บเอาดอกมันพี่น้อง ดอกมันเอามาลวก หัวขาด ดอกกระเทียมพี่น้อง ดอกกระเทียมป่าเอามาลวก กินกับป่นกับแจ่ว กินกับอิหยังก็แต่แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มันหวานแหม มันหวาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อ เอามาลวกไว้แล้วก็ตีฟรีซไว้แหมพี่น้อง แซ่บแซ่บ ดอกกระเทียมป่าแหม ข้อยละสะออน แซ่บอีหลีพี่น้อง ยามบ่มีผักเนาะ หน้าหนาวหิมะลงจั่งซี้ คันบ่มีผักจั่งซี้ เฮาก็เข้าไปเอา ไปเอาในช่องแข็ง เอามาใส่แกงอ่อม เอามาใส่นั่นใส่นี่ก็แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ ข้อยสิไปเก็บดอกมันมาตีฟรีซไว้ นี่จ้ะ กระเทียมเราก็หั่นแล้วนะคะ ไข่จ้ะ ตีไข่ใส่ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ ใส่สักสี่ใบพอพี่น้อง สี่ใบนี่กัน เบิ่งกระเทียม กระเทียมมันก็สิยุบหายหมดพี่น้อง จ้ะ ใส่ผงปรุงรสไปจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าเนาะ ว่าตามเพิ่น ซีอิ๊วขาว ตีให้เข้ากันเลยบัดนี้ ตั้งกระทะให้ร้อน บ้านเฮาก็สิเป็นอันชะอมไข่เจียวเนาะ ไข่เนาะ ทอดชะอมไข่ บ้านอันนี้ เฮาอยู่ต่างประเทศเฮาก็กระเทียมป่า กระเทียมป่าไข่ ทอดใส่ไข่ ตีใส่ไข่พี่น้อง นี่เสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันจ้า พี่น้องจ้า ใส่ไปเลยจ้า กระเทียมป่าไข่เจียวใส่ไข่นะจ๊ะเนาะ ไข่เจียว ไข่เจียวกับกระเทียมป่าบ่ กระเทียมป่าไข่เจียวนะคะเพื่อนๆ กระเทียมป่าไข่ กระเทียมป่าไข่ กระเทียมป่าไข่เจียว หรือว่าไข่เจียวกระเทียมป่า โอ้ สับสนในเมนู พี่น้อง หน้าตาดีดีเบิ่งเนี่ย หอมหอมหอมมากๆ เลยค่ะ น้อง หน้าตาดีคักเลย เป็นอะไรที่สุดยอดมาก หอมไข่บวกกระเทียม ดูสินะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องมากินข้าวค่ะ นี่จ้ะกับข้าวเฮา ไข่เจียวกระเทียมป่า แล้วก็มีผักกวางตุ้ง หรือว่าผักคะน้า ที่ไปเก็บมาเนาะจ้ะเนาะ เอามาดอง แล้วก็มีน้ำพริกปลากระป๋อง น้ำพริกปลากระป๋อง แล้วก็ข้าวสวยฮ้อนๆ จ้ะพี่น้อง แล้วก็ดอกกระเทียมลวก มาจ้ะ มาเปิดกล้องกินกันจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ มื้อนี้เฮาพาข้าวบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า ยับกล้องมาใกล้ๆ ซะก่อน พาข่อย พาข่อยว่าซั่น พาข้าว พาข้าวบักใหญ่หนึ่ง มีหลายอย่างจ้ะพี่น้องจ้า มีน้ำพริกปลากระป๋อง ผักลวก ไข่เจียวกระเทียมป่า แซ่บๆ พี่น้อง ข้าวสวยฮ้อนๆ นะ ข้าวสวยฮ้อนๆ สูสิตั้งกล้องได้เย็นเบิด กวางตุ้ง เอามาเฮ็ดผักดอง แซ่บ แซ่บๆ พี่น้อง เสียงเครื่องนั่นปั่นผ้า แซ่บค่ะพี่น้อง ดอกกระเทียม สิไปเก็บดอกกระเทียมอยู่นี่พี่น้อง มันตีฟรีซไว้ แซ่บ มันแซ่บคัก กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ โอ้ย เคยคิดเคยฝันบ่ อยู่ต่างประเทศสิมีกับข้าวแนวนี้กิน ปั่นผ้า เสียงดังคักพี่น้อง ไข่เจียว เฮ็ดกับข้าวย่านจะไปอิ่มพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว ย่านจะบ่อิ่ม ผักดอง แจ่วกับอันป่นปลากระป๋อง ป่นปลากระป๋องเฮาบ่ต้องไปใส่อันน้ำปลา โอ้ บ่ต้องไปใส่บักนาวพี่น้อง เพราะผักมันเปรี้ยวอยู่แล้ว แซ่บแฮงพี่น้อง สุดยอดเลย เปิบมือพี่น้อง กินข้าวกับมือนี่แซ่บคัก กินกับช้อนมันเสียงดัง กับข้าวสิ ลูกผัวเขาบ่กินนำดอกพี่น้อง ม่วนยัดคำใหญ่ๆ โลด มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง ไข่เจียวก็แซ่บ ป่นปลากระป๋องก็แซ่บ ผักดองก็แซ่บพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ ตาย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  พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามแหน่เด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งก็กดกระดิ่งดำนำ